พี่บูมพี่บูม Adidas X Lego เข้าใหม่สวยๆทั้งนั้นเลย รีวิวให้ลูกค้าหน่อยสิ
ไหนมาดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ดูสิ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างเข้าใหม่นะ อันนี้เป็นรองเท้านะครับ เป็นรองเท้า Adidas X Lego นะครับ มาในคู่สี ขาวน้ำเงิน ตัวรองเท้าเป็นวัสดุหนังนะครับ ตัวสีเรียบๆแต่ว่า ยังดูมีอะไรเพราะว่าตัดด้วยสีฟ้า อันนี้ ราคานะครับ สองพันห้าร้อย บาท ทางร้านนะครับ ขายเพียง วัสดุเป็นหนังนะครับ เป็นคอลเลคชันรักโลกด้วยนะครับ อันนี้ เรามาดูกันต่อไปมีอะไรอีก อันนี้เป็นรองเท้านะครับ เหมือนกัน Adidas X Lego นะครับ ส่วนคู่นี้มาในคู่สีขาวเขียว วัสดุเป็นหนังนะครับ วัสดุมาเป็นหนัง เหมือนกันนะครับ จะตัดด้วยสีขาวเขียว สำหรับสาวกเลโก้นะครับไม่ควรพลาดอันนี้เป็นของผู้ชายนะครับ ใส่ในลุคเรียบๆแต่ว่ายังสวย ต่อมาเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าคาดอก Adidas X Lego ตัวกระเป๋านะครับ จะมาพร้อมสาย จะเป็นสายสองสีอย่างนี้ ข้างด้านหลังนะครับ จะเป็นตัวล็อก ถอดได้ แล้วก็ ตัวสายนะครับ สามารถปรับความยาวได้นะครับ ทั้งสองข้าง แล้วก็ตัวกระเป๋านะครับ เอ่อจะมีซิปสองช่องนะครับ ด้านหน้าจะเป็นกระเป๋าช่องกระเป๋าช่องเล็ก ใส่โทรศัพท์ใส่ของใส่เหรียญได้ แล้วก็ เอ่อช่องใหญ่นะครับ ใส่กระเป๋าตังค์ใส่อะไรได้ ขนาดกระเป๋านะครับ เทียบให้ดู กับโทรศัพท์ ไอโฟนนะครับ ขนาดกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่เทียบกับ iPad นะครับ สิบจุดสอง นิ้ว ก็จะ เอ่อเล็กกว่า iPad นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากเดี๋ยวสะพายให้ดูนะครับ อันนี้กระเป๋าคาดอกนะครับ ราคา เก้าร้อย ราคาป้ายนะครับ เก้าร้อย อันนี้ทางร้าน ขายเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ไหนมาดูกันว่ามีอะไรอีก กระเป๋าคาดอก อันนี้เป็นคาดอกอีกรุ่นนะครับ ของ LEGO Adidas X Lego ใบนี้จะเป็นคาดอก ซึ่งมีลูกเล่น ที่น่าสนใจมาก อันดับแรกเป็นกระเป๋าคาดอกนะครับ มีช่องใส่ของ แล้วก็ช่องตาข่ายด้านใน อันนี้เป็นช่องใหญ่นะครับ ใส่ของได้ นี่นะครับ กระเป๋าคาดอก เดี๋ยวแอดมินให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็น สายนะครับ สามารถปรับความยาวได้แล้วก็เป็นตัวล็อกเหมือนเดิม แต่ที่พิเศษกว่าเดิมก็คือรุ่นนี้นะครับ ถอดตัวล็อกออก อย่างจากตอนแรกเป็นแค่คาดอกธรรมดานะครับ แบบนี้ จากที่เป็นคาดอกธรรมดาแบบนี้ สามารถเปลี่ยนเป็นกระเป๋าสะพายได้นะครับ โดยที่เราถอดตัวล็อกตัวนี้ออก ข้างหน้าสองตัว แล้วก็ เอาสายคาดอกนะครับ ที่เป็นตัวล็อกอันนี้ปรับสาย เป็นกระเป๋าสะพายหลังได้ ดูนะครับ นี้สายคาดอกนะครับ แล้วก็ตัวล็อกด้านหน้า อ่ะ เก็บตัวล็อก ปรับเป็นกระเป๋าสะพายหลังได้นะครับ ใบนี้เป็นทั้งกระเป๋าคาดอกและกระเป๋าสะพายหลังได้ เวลามีของเยอะๆก็ปรับเป็นกระเป๋าสะพายได้ ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ หรือให้ลูก เวลาพาลูกไปเที่ยวใส่ของจำเป็น หรือ ถ้ามีของเยอะก็ปรับเป็นกระเป๋าสะพายหลังได้ นี่นะครับ พอปรับเป็นกระเป๋าสะพายแล้วจะเป็นช่องใหญ่อย่างนี้เลยใส่ของได้เยอะมาก แล้วก็ ถ้าจะปรับเป็นกระเป๋าสะพายก็ง่ายมากครับ ถอดสายออก แล้วก็ปรับ เป็นกระเป๋าคาดอกเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ เก็บง่ายมาก ราคาปกติแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ทางร้านขายอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นแบบ ทู in วัน คุ้มมาก ปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ทางร้านขาย เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท คุ้มมาก อ่าเรามาดูกันส่วน ใบที่สองอ่าใบนี้จะเป็นกระเป๋าเป้นะครับ X Lego ของ Adidas นะครับ ตัวกระเป๋า จะมีหูหิ้วด้านบนนะครับ สามารถถือได้ ถือเป็นกระเป๋าถือได้นะครับ ตัวหูหิ้วจะมีตัวล็อกนะครับ ด้านบนด้วย ส่วนด้านหลังนะครับ จะมีสายปรับขนาดได้ แล้วก็ จะมีตัวล็อกตรงหน้าอกนะครับ เวลาสะพายก็จะมีตัวล็อก ล็อกตรงนี้นะครับ ตรงหน้าอก ตัวกระเป๋า ด้านหน้านะครับ มีช่องสำหรับ ใส่ของนะครับ หรือจะใส่กล่องดินสอหรืออุปกรณ์การเรียนของเด็กได้ หรือผู้ใหญ่จะใช้ใส่ของก็ได้ ส่วน ด้านหน้านะครับ ข้างๆจะมีข้างๆกระเป๋าด้านหน้า ช่องกระเป๋าจะมีช่องตาข่าย ใส่ขวดน้ำได้ หรือใส่สิ่งของได้ แล้วก็จะมีกระเป๋าอีกช่องหนึ่งเป็นช่องซิปนะครับ สามารถใส่ของได้ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ช่องใส่ของช่องใหญ่ ก็จะเป็นซิปแบบซิปเอ่อสองตัวนะครับ เพื่อความสะดวกในการเปิดปิดง่าย แล้วก็มีช่องใส่ของด้านใน นะครับ นี่แล้วช่องนี้ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊ก แล้วก็ เอ่อ ตัวกระเป๋านะครับ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่ว่าทางร้านขายเพียง หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ และยินสะพายให้ดูนะครับ ขนาดของกระเป๋า ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มากครับ แต่ว่าเป็นขนาดกำลังดี เด็กก็สะพายได้ เรามาดูมีอะไรอีกไหม อ่ะ ชิ้นสุดท้ายนะครับ จะเป็นหมวก เอ่อ Adidas X Lego เอ่อ ใบนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ความพิเศษของใบนี้คือ เป็นหมวกที่สามารถใส่ได้สองด้านนะครับ เป็นของเด็ก ใครมีลูกซื้อให้ลูกได้นะครับ หมวกเอ่อขนาดนะครับ เอ่อรอบหัว ห้าสิบสี่เซนนะครับ ห้าสิบสี่เซนสำหรับ ใครที่มีลูกอยากซื้อให้ลูก ไว้ใส่เวลาไปเที่ยว หรือไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ ใส่ได้กันแดด ก็ใส่เท่ๆได้ ใส่หล่อๆได้ ใส่ได้สองด้านนะครับ นี่นะครับ ใบนี้ห้าร้อยเก้าสิบนะครับ เอ่อสำหรับใครที่ชอบสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น กระเป๋าคาดอกนะครับ หรือว่าจะเป็นกระเป๋าเป้ ใครชอบสินค้าพิเศษพิเศษราคาพิเศษแบบนี้นะครับ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดติดตามให้กับเพจ Sale Outlet by Boom ด้วยนะครับ